เฮียมาเนี่ยกูได้เกมเล่นนะไอ้บ้าน Buckshot มากูไปหาคนเล่นด้วยดีกว่ามา เฮียตัวนั้นนะเฮียตัวนั้นเฮียไม่มา เฮ้ยนี่ไง เฮียมาเฮีย กูเดวิบอน รอบที่หนึ่ง ตอนจริงสอนแบงค์50 50 5ไลค์ โอเค ถูกใจแบบสลับ ไม่ชัดรอบประกันกู นี่มาหาเล่นเยอะๆกันดีกว่านี่ มีคนเข้ามาตอนไหนวะ กูไม่เห็นรู้เลย ยินดีต้อนรับทุกคน โอเค3คนได้นะ รอบหนึ่ง กระดาษอะไรสักอย่าง ที่เปลี่ยนกระสุนก็ 3จริง3แบงค์5ชีวิต ถูกใส่ แบบสลับกัน นี่คืออะไรรีโมท Reverse the turn order อ๋อ Universe แล้วก็ Tell Bank to right ลองใช้ดูก่อนนะกัน เปลี่ยน ใช่ไหม พี่ชายลองดูก่อน โอ้ โอเค อัน เมื่อกี้ก็ส่งแบงก์ก็คือ3-2โอ้โหมันตัดเลยมันตัดเลย เฮ้ยพี่ชายใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้โห โอเค ไอ้นม รู้สึกว่าเหมือนจะโดนเล่นเลยอะ อ๋อ ก็คือ 2-1 เหลือกระสุนแบงค์ 1เอามันออกไปแล้ว
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ยิงมันก่อนแล้วกัน สวัสดีจ้ะ อ๋อ 1-1 ถ้านับไม่ผิดมันคือ 1-1 ถ้านับไม่ผิดมันคือ 1-1 นะ โอ้จิบหายกูโดนล็อก พี่ชายอย่าทำไงผมเลยอย่าทำไงเลยอย่า กูรอดแต่มันล็อกกูอยู่นี่หว่า ไม่นะพี่ชายอย่ายิงอย่ายิงผมเลยอย่า โอ้โหอย่าโวยกู ดำเลย โต รอบที่สอง ดูซิว่าจะได้อะไรมา อะไรเนี่ย lightsaber เหรอ ที่เปลี่ยนกระสุน แว่นขยายสีจริงสีแบงค์50-50แล้วอ่ะ นี่คือ เซเว่นไอเทมยูอ๋อ อ๋อแบงค์ กูรีบฆ่ามันให้ได้ไวที่สุดในการพี่ชาย สวัสดีจ้ะพี่ชาย โป้งทีหนึ่ง ทักเลย พี่ชายใช่เลยเหรอ ว่าแน่พี่ชาย ใช้ที่เปลี่ยนกระสุนเลย เฮ้ยนั่น กระสุนจริงหรือเปล่า โอเคจริงด้วย เหลือ3-3เฮ้ พี่ชาย จะ เหงาเหงาทีนึง อือหือ เป็นไงพี่ชาย เดี๋ยวฉันไม่เดียวแล้วนะพี่ชาย เอาเมื่อกี้เห็นคนไทยด้วยแฮะ พี่ชาย เอาพี่ชายอย่ายิงผมสิ ลืมนับกระสุนกันนะ หาได้หมดแต่พูดมาก มันยิงตัวเองอยู่ อันแน่แน่ พี่ชาย ผมว่านัดเนี้ยนัดจริงแน่ ป้าง จีจีพี่ชาย เอามาเล่นกับพี่ชายคนนี้ดีกว่า มา ตาท้ายตาท้าย พร้อมเฮ้ยไม่ต้องถามพร้อมไหมพร้อมตลอด พี่ชาย พี่ชาย โดนยิงแน่เลย โดนกูยิงแน่ โดนกูแน่ ตอนที่สมแบงค์ สูตรสุ่ม ฝันท้าฝันต้องเริ่มก่อน อย่างว่าพี่ชายกูจะทำให้ดิ้นไม่หยุดเลย จะดิ้น จะยิงให้เจ็บจะไปซาบหน้าเลย อี นัดจริงนัดจริงนัดจริงเอานัดแบงค์อาปาดโถ2-1ก็ พี่ชายผมพูดเล่นพี่คุณพี่ชาย คุณพี่ชายอย่า แบงค์ โอเคอันนี้ก็จะเป็น เกียร์รวดคนละหนึ่ง ได้ แต่ว่าไม่มีมาม่าเหลือแล้ว ต้มได้แต่ไม่มีเหลือให้กินแล้ว บ้าง โอเค เสียคนละหนึ่งไม่เป็นไร มา โหจิตเห็นมันๆหน่อยอะไรแน่ เรื่อย 3 จริง3แบงค์ กินได้กินได้
คนละมาม่าเลยเหี้ย
ซึ่งคราวนี้ก็คือตากูเริ่มก่อน ฮะ ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรหรอก บึ๊บ ปัง กูยิงไปเรื่อยๆเนี่ย กระสุนแบงค์ มันจะใช้เลื่อยกู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ It's okay it's okay it's okay it's okay มันโอเคปลอดภัยดี มันกระสุนปลอม อุ้ยสัตว์เอ้ยกระสุนจริง เดี๋ยว เกม โอเค อี พี่สาย พี่สาย เพื่อนพร้อมทั้งคู่แล้วเธอ เพื่อนพร้อมตัด เพื่อนพร้อมตัดทั้งคู่แล้วนะ
นั่งเหม็นขี้หายหมด ไอ้บ้าเหม็นขี้
โอ้ชิบหาย โอเคกูรอด รอบที่สาม ขอยา ขอยาหน่อยขอยาไอ้ กูรอดเลยครับมึง โอ้เดี๋ยว กูได้ยามา3 ขวด3 ชิ้น 3 แบงค์3 ต่อ 2โดบ อ๋อโดบปิดกูโดบอ๋อโดบปิดไปได้โดบได้ อ๋อ พี่ชาย ขอส่องหน่อยละกัน โอ้พี่ชาย วูบ ปัง เรียบร้อย พี่ชาย พบตายยัง พบตายหรือยังพบตายหรือยังพี่ชายดี โดนกูแน่ เออ เออกูไม่มีไอเทมให้มันหรอก ไม่มีไอเทมให้มันขโมย แล้วโอเคก็คือ2-1 จะทำยังไงอ่ะ ยิงไหม ยิงสิ ยิงเข้ามาสิ ยิงเข้ามาสิ <laughs> ไม่ตาย โชคไม่ดีเลยคุณพี่ชาย มันนี่เงิน รวยแล้ว โคตรรวยเลย โอเค จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ บาย เฮ้